Crazy.
โอเคนะครับ สวัสดีวัยรุ่นมอกาวนะครับ วันนี้อยู่กับผมด้วยด้วยตูนะครับ วันนี้ครับไปดูแต้มผมก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนไต่แรงนะ ตอนนี้แต้มผมอยู่ประมาณห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ก็จะดันต่อไปนะครับไว้สุดนี้ครับ ไปดูที่ skill แรกเลยครับ คือ skill ที่ผมใช้นะครับก็คืออารมณ์นะครับ ก็มันจะช่วยในการวิ่งเร็วและเพิ่มเลือดนะครับ ก็มันมีทั้งดีและไม่ดีครับอารมณ์ครับ มันไม่ยังไม่โดน nerf นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเคลลี่นะที่ผมจะใช้ครับ เพราะว่ามันวิ่งเร็วแล้วก็มันมีไอ้เจ็ดวิแล้วยิงแรงนะครับ ต่อไปนะครับก็คือลอล่านะครับทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะยิงแม่นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ยิงศัตรูครับ ต่อไปครับคือแม็กซิมนะครับพันยาเร็วครับ โอเคนะครับ แล้วก็มากดเริ่มเกมกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้อยู่อยู่ในเกมนะครับ เราก็จะลงตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทำเลที่ดีนะครับ เราก็จะรอตรงนี้ครับจนกว่าวงจะบีบนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอาแผนผังให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับในการ
What?
พอเราดูแผนที่เสร็จแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนนะว่ายเข้าไปตรงฝั่งนะครับ แต่ว่าเราต้องวิ่งว่ายไปตรงที่ อ่านู่นนะครับ หมู่บ้านริมน้ำนะครับ ไม่เห็นอะไรแจ้งเตือนวะอ๋อเราก็จะไปตรงนั้นครับประมาณสองไอประมาณนาทีกว่าๆนะครับ แล้วก็จะใช้ในระยะการว่ายน้ำนานๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปถึงวงอาจจะบีบแล้วก็ได้นะครับ เรายังไม่รู้ล่วงหน้านะครับ การนี้นะครับ ผมคาดเดาว่าครั้งนี้เราอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าในการเล่นครั้งนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ การเล่นในคอมเอ้ยในคอมครับอะไรผมขอว่ายน้ำต่อไป ถ้าถึงเดี๋ยวผมบอกนะโอเคนะครับเมื่อเราถึงฝั่งแล้วนะครับ เราก็ลองดูนะครับว่าในหมู่บ้านนี้มีใครอยู่บ้างครับ แล้วก็รีบฟาร์มนะครับ เพื่อที่ไม่มีใครมาฆ่าเราได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มถ้าที่จะฟาร์มได้นะครับ แล้วก็ลองเดินดูแถวตามบ้านนะว่ามีของเหลือไหมครับ อาจจะมีคนฟาร์มไปแล้วบ้างก็มีครับเพราะเราไปแคมป์อยู่แล้วจะมีคนมาฟาร์มก่อนเราก็ได้ครับ แต่ผมว่าตอนนี้มันไม่มีคนมาฟาร์มนะที่ผมเนี่ยตอนนี้ของยัง full อยู่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมแบบยังกลัวอยู่ครับคือแบบไม่ค่อยกล้าเข้าไปหาของครับ อาจจะมีคนอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าเอ้ยตก งั้น ผู้ชมนะครับก็ลองลองดูนะครับ ลองทำตามดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า ผลมันเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้วอร์มมือมาอยู่แล้วครับก็ทิ้งไปนะสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ สิ่งที่จำเป็นตอนนี้ครับ คือเราต้องหากระเป๋านะเพื่อที่จะสะสม ของครับเราก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะครับเหรียญนะต้องจำเป็นมากครับเก็บเหรียญเพื่อไปแลกของนะครับ ขอให้คุณผู้ชมนะครับ เก็บเหรียญนะครับ ให้เยอะยิ่งดีนะอย่าไปแลกของครับ เช่นไอวอลอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กระเป๋าครับ ในนั้นในตู้เนี่ยมันจะมีปืนไว้นะครับ จังหวะนี้ครับเราก็วิ่งลงไปนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มลดเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบสอง คนแล้วนะครับ เราก็จะไปหาตู้นะครับ จังหวะนี้เราก็จะต้องฟาร์มแต่นี้ให้หมดก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่มีใครมาแย่งเราฟาร์มครับ ถ้าเราลงมาทีหลังเนี่ยเราจะไม่ได้ของเยอะนะครับ เราก็ไม่มีกระเป๋าจะเก็บยาไม่ได้นะครับ ไม่เก็บโทเค็นนะครับ เพื่อจะไปทำกิจกรรมที่เราทำก่อนจะเข้าเกมเมื่อกี้ครับ เก็บเหรียญเรื่อยๆอะ เกาะเราก็จะมีแค่เกาะสองนะครับ ตอนนี้วงก็เริ่มจะบีบแล้วครับเหลือประมาณ หนึ่งวินะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็กดไปในตู้นะครับผมก็จะแลกกระเป๋านะครับ อย่างแรกนะกระเป๋าครับ เอ เค นะครับ แล้วก็ ไอวอลนะครับโอ้โหผมไม่น่าแลกเลยครับมันไม่คุ้มเลยครับไอวอล เกาะก็ตอนนี้ก็มีแล้วครับไม่เป็นไรครับเราต้องไปหาที่อัพเกาะแทนนะเพื่อจะได้อัพเกาะให้มัน เวอร์ชันดีขึ้นหน่อยครับ เราต้องหาฟาร์มของด้วยนะตอนนี้ แล้วก็เก็บ เอ อาร์ นิดหน่อยครับ ถ้างั้นผมขอฟาร์มต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ตรงขอบวงนะครับ จังหวะนี้เราโยนแฟลชเล่นเลยครับ <laughs> เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ นี่นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะรอให้อ่า skill ของเจ้าลงเนี่ย ใช้ได้นะครับ แล้วผมจะกดเข้าไปในวงเลยครับ แล้วมันใช้ได้ด้วยนะครับ มัน cooldown ไม่ค่อยนานนะอารมณ์มันโดนปรับนะครับ นี่ครับ ผมก็จะวิ่งเข้าไปเลยนะ ตอนนี้คนก็เหลือแค่สิบสี่คนนะ ผมว่าเกมนี้แรงขึ้นแน่นอนนะ เพราะว่า เราก็ใช้ทริคในการเล่นนี้ครับนานนะครับ มันบวกอยู่แล้วครับ แต้มเราอะ นี่ครับ แล้วก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไล่ฟาร์มแถวนี้ก่อนนะครับขอฟาร์มก่อนละกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะก้าวเข้าถึงวงนะครับ ตอนนี้คนก็ลดเหลือแค่เก้าคนแล้วนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์แต้มนี้แต้มมันจะขึ้นนะครับ อย่างน้อยมันก็ต้องขึ้นสักยี่สิบนะครับ เพราะแต้มมันก็ประมาณนี้มันต้องขึ้นอยู่แล้วครับ แล้วก็ใช้ทริคในการขึ้นแต้มเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เราต้องใช้ทริคใครมันที่ใครทริคมันนะครับ ก็จังหวะนี้เราก็วิ่งหาที่อยู่ที่แอบก่อนนะครับ ผมขอตัดไปตอนนี้ผมมีที่แอบโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มีที่แอบนะครับ เราก็จะหาทำอะไรดีๆนะครับ ถ้าเกิดมีคนโยนระเบิดเข้ามานะครับ ผมก็สามารถ กระโดดออกตรงหน้าต่างข้างๆนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีคนปามาข้างนั้นนะครับ ผมก็สามารถออกตรงนี้นะครับ หรือว่ามีคนยิงเข้ามาทางประตูตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถวิ่งออกได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่าแต้มเราก็บวกอยู่แล้ว เพราะว่าเหลือแค่ห้าคนนะครับ แล้วก็ขอนั่งไปอย่างนี้ก่อน จังหวะนี้นะครับ เราเจอคนนะครับ เราเราว่าเราสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลือดเราก็ลดไปเยอะนะครับ ผมเสียวสันหลังโอ้นั่นไงเพิ่งพูดก็โดนซะแล้วนะครับ เราก็โดนหลอยหลังนะครับ ก็ เสียท่าให้เขานะครับ จังหวะนี้เราก็น่าจะแต้มบอกแล้วล่ะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ